สุกเรียบร้อย ปลาตะเพียน อาจจะไหม้ไปหน่อยนึงเนาะ แต่ข้างในเนื้อสวยนะครับผม ข้างในเนื้อสวยนะ เดี๋ยวเราจะไปทานกันครับผม กินกับแจ่วมะกอกครับผม ไปทานข้าวนำกันเด้อ แจ่วมะกอกครับผม ย่างปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว นี่ไหม เนื้อที่สวยเลยครับผม ปลาตะเพียนเนาะ มันจะบ่ค่อยมีก้างหรอก ก้างบ่ใหญ่ มีไข่ด้วยเด้อข้างใน เห็นปะ มีไข่ครับ อันนี้ก็เป็นต้มปลานิลครับผม มันฮ้อนเลย กำลังร้อนๆ เอามากินข้าวนำกันวันนี้ แจ่วมะกอก พริกขั่ว แจ่วมะกอก โอ้ย หอมครับผม หอมมะกอกนะ ต้มปลานี่ใส่มะขามนะ ใส่มะขามสด คนอยู่บ้านเพิ่นบ่กินมะกอกใส่เนาะ ว่างั้นก็สิต้มใส่มะกอกนะ มากินข้าวเช้านำกัน ขอบคุณที่รับชมคลิป สวัสดีครับ